ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปกันที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้มีการประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพดาบตำรวจอนันต์มีแสงผู้บังคับหมู่กองกำกับการ6กองบังคับการปราบปรามที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่เข้าจับกุมคนร้ายที่บริเวณสี่แยกเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงเมื่อวันที่9 มีนาคมที่ผ่านมาโดยมีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นประธานเชิญน้ำหลวงอาบศพท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวเพื่อนข้าราชการตำรวจและญาติมิตรที่มาร่วมพิธีพร้อมกับมีการมอบเงินช่วยเหลือครอบครัว ของดาบตำรวจอนันต์ด้วยจากหลายฝ่ายนะครับเช่นเงินช่วยเหลือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี 30,000 บาทเงินช่วยเหลือจากกองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 500,000 บาทและสมาคมแม่บ้านตำรวจสอบสวนกลางอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับสำหรับศพของดาบตำรวจอนันต์จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคมนี้นะครับที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและนอกจากจะมีการมอบเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของดาบตำรวจอนันต์แล้วนะครับกองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับตำรวจกองปราบอีก2นายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่